วันที่ 24 เมษายน เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์พระยาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นำข้าราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิ จาก 16 อำเภอกว่า 30,000 คน ร่วมกันฟ้อนรำถวายพ่อพญาแล ซึ่งเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก ผู้มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง และราชวงศ์จักรี โดยก่อนจะมีการฟ้อนรำอย่างสวยงาม นายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมนางบุษดี สุวรรณรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ นำบายสีพวงมาลัย ถวายเบื้องหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล พร้อมกล่าวเปิดงาน จากนั้นพร้อมใจกันรำถวายเจ้าพ่อพญาแล ภายหลังการฟ้อนรำ ทุกคนพร้อมใจก้มกราบแผ่นดิน ตั้งจิตอธิษฐานเป็นเวลา1 นาที เพื่อแสดงความเคารพต่อองค์เจ้าพ่อพญาแล ทั้งนี้ ระหว่างที่มีการฟ้อนรำอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเมฆปกคลุม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน และมีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ทุกคนที่มาร่วมพิธียังร่ายรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามจนพิธีเสร็จสิ้น และเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย